ผักบุ้งจ้าผักบุ้งนาบ้านเรา คลิปเด็ดทุกคนเด็ดจริงๆอืม ยอดงามๆเลยค่ะ เป็นทิวแถวเลยนู่น วันนี้เราจะกินผัดผักบุ้งไฟแดงกัน ไป ยอดอ้วนๆงามๆเลย ทุกคน ดูสิ อืม อยู่บ้านนอกเราก็ หาอยู่หากินแบบนี้แล้วทุกคนดูสิดูยอดนี้ อวบมาก เก็บเสียงดังป๊อกป๊อกป๊อกเลย นี่ ฮะ นี่ดูสิทุกคน อวบมาก ข้างบนก็มีเยอะนะคะเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย